เอา ขุดขมิ้นค่ะ ย้ายจะเอาไปย้ายใส่ กระถาง
เอาออกจากไหนป้า
อันนี้ปลูกไว้ริมทางค่ะ
ไม่รู้มีว่าไม่มี
จะขุดย้ายลงปลูกในกระถางในเข่งนะคะ
แต่พูดคุดเลยไม่มีหัวหาเลยนี่
ไม่มีพวกกันเอาแบบโลได้
นั่น อุ้ย อุ้ย มีอุ้ยมีอุ้ยมีอุ้ย
นี่
นั่น มันเร็วท่าน อุ้ยหนาว
นี่ค่ะเดี๋ยวย้ายลงปลูกในกะละมังนะคะกะละมังแตกๆค่ะเอามาปลูก ขมิ้นนะคะ นี่ค่ะ กะละมังแตกแล้วนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ขุดขุดตุ่มตุ่มฝังฝัง
<laughs> ไอ้ก็อย่าตาย
ขุดขุดตุ่มตุ่มฝังฝังเดี๋ยวก็ได้เป็นหัว เดี๋ยวก็เก็บทำกับข้าว ดินค่ะเป็นดินหมักเองนะคะจากเศษใบไม้ค่ะ ตอนทั่วกับอยู่ตอนนึง
ครับวิ่งครับวิ่ง
ตี
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็รดน้ำ ขยายต่อได้เรื่อยๆขมิ้นใส่แกงนะคะอันนี้
ไม่รู้บวย
รดน้ำค่ะ
ไม่รู้บวยรดน้ำเยอะไหมใส่บวยรดมือไว้ก่อน ไอ้เศษผมนี่มันไอ้เตะเลยฮักแล้วไม่ใช่แกมั้ง กะละมังแตกๆพังๆ